สิ่งที่รู้ว่าดี ก็เพราะมีแต่ความจริงใจ เผื่อเอาไว้เธอเผื่อเอาไว้ เตรียมใจไว้สักหน่อย หากความรักเป็นเพียงแค่เรื่องเล็กน้อยในชีวิตคนเรา เจ็บมาแล้วก็เจ็บไปแล้วเจ็บมาจนแข็งแรง รักสักคืนความคืนเอาเดียวเอาแรง ต่อสู้ชีวิตกันใหม่ รักสักคืนความคืนเอาเดียวเอาแรง ต่อสู้ชีวิต กัน ใหม่ ไม่ว่าความรักมันจะเป็นอะไรก็ตาม มันจะผิดหวังหรือมันจะสมหวัง แต่ความรักก็เป็นเรื่องที่งดงามนะครับ งดงามเสมอเลยครับ เพราะฉะนั้น เมื่อใครมีความรักก็ต้องสู้นะครับ อย่าไปยอมแพ้สู้ต่อไปครับ ผมอยากให้